เออ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้แป๊บนึงนะ ผมขออนุญาต ลองดูว่าเขาคูลดาวน์จุดเกิดสัตว์จริงไหมนะ รอบหน้านะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปฆ่าหนึ่งตัวแล้วก็มาดูว่ามันคูลดาวน์จริงไหม โอ้ย หันกลับเร็วเกิน พ่อหมี อ๋อไม่โดนอีก เล็งสูงไป โอเค วางก็ได้ ดูนะ ถ้าตรงนี้หายมันจะเกิดเลยไหม ตอนนี้สัตว์มียี่สิบเอ็ด อ๋อเกิดเลยไม่คูลดาวน์ อ๋อ เออเกิดเลยไม่คูลดาวน์ครับ โอเค ถ้าเกิดจะล่าหมีโดยเฉพาะก็เรายังทำสูตรเดิมได้ คือการฆ่าหมีตัวหนึ่งแล้วก็เราดูจุดเกิด ของหมี อ๋อ อะไรวะเนี่ย มาถึงก็วิ่งหนีแล้ว โดนไหมนะ อ่า แล้วรถผมก็หายแล้วเนี่ย อืม คนหาคนนัดเผื่อจริงด้วย แพทย์เกรงใจต้องส่วนกัน อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่ Attack all round น้องเขานั่งอยู่นู่นหรือเปล่า อาจจะมาแบบแค่มาเล่นแหละมั้ง อยากเห็นชุดใหม่ มันยากตรงที่เราลงเดินแล้วมันไม่เห็น จี พี เอส นี่แหละ เดี๋ยวเราควรเดินหาเลยมั้ย เดินสุ่มเหรอ ตัวอะไรวะ วิ่งมาเร็วจัง โอ้ ไม่ทัน ผมชอบสะบัดเมาส์เวลายิง เป็นไรวะ ก็ยังไม่ตายเหมือนเดิม อ้าวโห วิ่งมาก็ดี ยังไงวิ่งช้าช้านะ ดูดิ ดูมันวิ่ง เอ้า โอ้โห ศพหายต่อหน้าต่อตา ฟูมาร่าวันผ่านต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้ เร็วบ้าง เอ้ย เร็ว เร็วมาก รู้แล้วเหรอ รู้ทรงชุดแล้วเหรอครับ กัดรู้ได้ไง ใช่หรือเปล่านะ โอ้ มีเต็มเลยอยู่นู่นอะ ไม่ได้ นี่ตำแหน่ง เฮดช็อต อะนะ เราคิดไว้อะ ยิงให้มันมาหาเรา เอ้ย อย่างงี้ก็ดีดิ เรายิงยิงไว้ให้มันมาหาเราก็ได้ดิ เห็นหมีปุ๊บก็ยิงไว้เลย เพราะว่ามันวิ่งมาหาเราเอง เห็นปะ ไอตัวนู้นด้วย เดี๋ยวมันก็วิ่งมาหาเราเองอะ อยู่ที่สูงก็ได้เปรียบ นี่การล่าหมีแบบว่าขี้เกียจไปนะครับ ให้มันมาหาเราเองเห็นปะ เก็บทันหรือเปล่า เก็บทันตัวอีกตัวหนึ่งเปล่า ทันอยู่อะ เอา เอา ตาย ตาย <laughs> จำกัดครับ จำกัดระยะ ถ้าออกนอกวงมันก็หายครับ เนี่ย ประมาณตรงนี้นะ ที่จำได้คือโกดังนี้ครับ หาย ตรง แต่โซน โซนฝั่งนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าระดับไหน ตรงเนี้ยคือเลย เลยที่ซื้อปืนมาเนี่ยหาย เนี่ย ประมาณเนี้ย ได้แค่นี้ แค่นี้ ส่วนนี้เลย เลยมาได้นิดนึงครับ ที่ ที่จำได้นะ แต่โซนทางขวานี่ไม่แน่ใจเลยว่าเป็นยังไง อ๋อ ระยะจุดตายเหรอ ไกลเกิน แต่ว่าตอน ตอนนั้นที่ผมยิงมันตายนัดเดียวนี่คือไกลมากเลยนะ ผมอยู่ประมาณรถคันนั้นน่ะ เนี่ย อยู่รถคันนั้นแล้วหมีอยู่เนี่ย ยิงนัดเดียวหมีตายอ่ะ โอ้โดนเฉย เออ วิธีการล่าหมีแบบนี้ก็ดีนะ เรายิงให้มันมาหาเราอะ เราแค่มองหมีตัวใหม่แล้วให้มันมาหาเราแค่นั้นเอง ก็ดีอยู่นะครับ นู่นนู่นอีกตัวหนึ่ง ยิงให้มันมา ผมยิงไว้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันจะวิ่งมานะ แล้วก็ตัวทางซ้ายเราตัวหนึ่ง ไม่ใช่ยิงไว้เยอะจนจำไม่ได้นะ ว่าหมีมากี่ตัว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตายกูตาย อะไรครับเนี่ย เนี่ยมีหนึ่งตัว แล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะ อีกตัวหนึ่งไกลจัง ตัวนี้มาถึงก่อนอีกอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย อีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนอ่ะ อ๋อ นู่นไง อีกตัวหนึ่งอยู่นู่น ควรว่าเก็บทันไหม ไม่ทันวะ ยิงก่อน เนื้อฟาร์มหมีร้อยเปอร์เซ็นต์ค้นพบสูตรใหม่ครับ เราจะไม่ต้องวิ่งหามัน แค่เจอมันยิงให้มันมาหาเราอะ อยู่มุมสูงเข้าไว้ ระหว่างนี้เราก็มองหาตัวอื่นไป ยังไม่เห็นอะ อุ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไง เดี๋ยวมันก็มาเอง แล้วก็เก็บ ขายได้เยอะ เยอะอยู่ครับ เพราะว่าผม อุ้ย โอ้โห โดนชน ไอ้ ใครชนวะหมีกูตายเลยน่ะ โอ้ แล้วมันก็ไม่วิ่งมาแล้วเนี่ยทีเนี้ย ยิงล้อดีไหมเนี่ย หืม หืม ยิงซะดีมั้งหน้าเนี่ย หืม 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 เอาไว้ไหม ล้อเนี่ย เอาไว้ไหม แค่หาหมีครับ ยิงปั้ง เดี๋ยวมันก็มา แล้วก็ยิงปั้ง เดี๋ยวมันก็มา ตัวไหนถึงก่อนเนี่ย ต้องยิงตัวไหนก่อนวะเนี่ย ตัวนี้ก่อนแล้วกัน มอนนี่ยิงเลย ไอมอนน่ะ ไอมอนน่ะ ฟาร์มหมีแบบใหม่ เออ ผมว่าก็ดีนะฟาร์มหมีเนี่ย สะดวกสบายดีว่ะ ตัวใหญ่ๆนะ ยิงระยะไกลๆให้มันวิ่งมาหาเราเองอะ ตัวอะไรอะ อ๋อ ดอกไม้ นี่มันกลางคืนมันมองยากอะ นู่น โอ้โห ไกลมากเห็นไหม ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมนะ โดนละ โคตรไกลอ่ะ อ่ะเดี๋ยวซูมมือถือให้ดู เผื่อใครจอเล็กมองไม่เห็นนะครับ เห็นไหม เนี่ย ยิงโดนไปแล้วเดี๋ยวมันมา เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง เออ นั่นดิ โดนชนกายตายกลางทางอ่ะ เชื่อผมเลย กว่ามีจะมาถึง เนี่ย อันนี้หนึ่งตัวที่เรายิงไว้ แล้วก็นี่อีกหนึ่ง มาพร้อมกันอ่ะ เราต้องสไลด์ยิง เออ ล่าแบบนี้ก็ดีนะครับ ชิวๆ ยืนเฉยๆ ได้อ่านแชทด้วย ลองแนะนำปังดูครับ อืม ต่อไปเก็บแต่หมีเลยดีมั้งเนี่ย ผมคิดว่า สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เสือมันหาเสือไม่ได้แล้วอะ เปิดเพลงหน่อย เปิดเพลงหน่อย เราเป็น ผมอยากฟังเพลงวากันดา โอ้ไกลมากตัวนู้น อืมอืมอืมเอาชิบหายแล้ว เมื่อกี้ผมเปลี่ยนจอเมาส์กลับมาแล้วมันยิงอ่ะ <coughs> พรุ่งนี้สคริปต์เปลี่ยน จะเปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นไม่ได้นะ โหนู่นอ่ะ โดนว่ะ โคตรไกลอ่ะตัวนู้นอ่ะ นู่นเขายอดนู้นอ่ะ อ๋อไม่โดน หมายถึงว่ายังไม่ตายนะ อุ้ยเจออีกแล้วอยู่นู่น นั่นมือ sniper
Evacuate the city. Gauge all defenses. Get this man a shield.
ยิงมาแล้วอีกตัวหนึ่งเห็นไหม เนี่ยตัวนี้ที่ผมยิงตั้งแต่เขานู่นอ่ะ มันวิ่งมาแล้วแล้วนี้เดี๋ยวก็วิ่งมา อีปอมเป้ ตื้อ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  ตื้อตื้อไม่ตาย นัดแรกมันไกลไปอย่างเงี้ยเหรอลูกฮะทำไมลูกไม่ตาย ลุ้นระทึกกันทุกคน ทันไหมทุกคนว่า คนว่าทันไหมทุกคนว่าทันไหมทุกคนว่าทันไหมทุกคนว่าทันไหม ชิบหายแล้ว โอ้โหไม่ตายอีกวะมันยิงไกลปะมันเลยต้องสามนัดอะ ฟาร์มแบบไม่เปลืองน้ำมัน ลูกซองหรือคาเก้าแปดเออเนาะ ผมว่าเป็นคาเก้าแปดแน่เลย ผมเอารถออกก่อนขวางทางเขา แล้วก็จอดนี่เลย โอ้ยพยายามเล็งจุดนั้นแล้วนะ มันไม่ได้วะ ไม่ต้องมีรถก็ฟาร์มได้แบบนี้ <laughs> ใช่เอ้าแล้วมันบั๊กเนี่ยเก็บไม่ได้ เบื่อจริง เออฟาร์มแบบรถไม่พังด้วย มีอีกเหรอมันไม่มีอีกตัวไกลๆอ่ะ อู้นู่นไง ตัวด้านหลังผมจะมาแล้วนี่หว่า ตืดตืดตืด ตืดตืด โหดูดิ เนื้อปิ้งกวางเหรอครับมันต้องอยู่นู่นอ่ะไกลอยู่นะ เดี๋ยวนะผมดูหมีก่อนหมีอยู่ไหนเนี่ย มาละ โอ้โอ้ นี่ครับที่ปิ้งอยู่นี่ เนี่ยแคมป์ไฟเห็นปะ แคมป์ไฟเนี่ย แดงต่อ เพลงนี้ไม่แดงไม่ใช่หรอเพลงนี้ไม่แดงนี่